ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าวันนี้เราจะมาสอนการติดตั้งนะคะ วี เอส Code หรือ Visual Studio Code นะคะสำหรับการเขียนโปรแกรมนะคะ พิมพ์ Google ก็จะขึ้นหน้านี้เลย หรือใครจะพิมพ์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ด วิชวลสตูดิโอ ดอท คอม นะคะ ขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้เราคลิกตรง Visual Studio เลยนะคะอ่ะคลิกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตาสำหรับการดาวน์โหลด ให้เราสังเกตดูว่าให้เราดาวน์โหลด for Windows นะคะ ให้เราคลิกที่ดาวน์โหลด for Windows นะคะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นการดาวน์โหลดนะคะ ตรงซ้ายมือข้างล่างนะคะค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูเจ้าตัว Visual Studio Code นะคะ หรือที่เรียกย่อๆว่า วี เอส Code นั่นคือ Editor ตัวหนึ่งที่ถูกสร้างมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่เหล่าโปรแกรมเมอร์นะคะ ที่สำหรับใช้เขียนโปรแกรมนะคะค่ะ แล้วต่อมานะคะ เรามาดู เรามาดูว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราคลิกตรงที่ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมดาวน์โหลดเลยนะคะ คลิกแล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้น pop-up หน้าตาแบบนี้เลย ให้เราคลิกที่แอปเสร็จนะคะ แล้วก็กด next เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูก็คือตรงนี้เราก็ให้มันเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็กด next ไป next ต่อไปนะคะ แล้วตรงนี้สำคัญมากเลย create a desktop icon ให้มันอยู่หน้าจอ desktop เราเลยนะคะ ต่อไปก็คลิก next แล้วก็ install นะคะ แล้วก็รอนะคะพอโปรแกรม run install เสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ให้เราคลิกที่ finish เลยนะคะ แล้วก็โปรแกรมก็จะรันขึ้นมาให้เรานะคะอ่าทีนี้หน้าตาโปรแกรม Visual Studio Code ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะอ่าส่วนตัวโปรแกรมนะคะ หรือลิงก์ดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่ใต้นะคะ ให้ที่ใต้อ่าใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการดาวน์โหลดแล้วก็การติดตั้งของโปรแกรม Visual Studio Code นะคะ ก็ได้สิ้นสุดจบไปนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ติดตามชมกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ